สำหรับคำขวัญประจำจังหวัดพังงา แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร
Phang Nga's provincial motto, "A land of billion baht minerals, homes on water, stunning caves, unique mountains, ancient champoon trees, and rich natural resources."
攀牙府省训：亿矿之地，水上人家，奇洞美景，奇峰异石，古老真蒲，资源丰饶。
แร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลก แมกไม้จำปูนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากร แร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลก แมกไม้จำปูนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากร แร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลก แมกไม้จำปูนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากร